ว้าว
ใส่ปุ๋ยเก่งมากนะคะ
โอเค
ตอนนี้เอาแล้วล่ะรดน้ำพรวนดินก็แล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วต้นผักกาดของเราจะโตขึ้นไหมเนี่ย จะโตขึ้นไหมไหนมาลุ้นกันดีกว่าหลับตาสิ เร็วทุกคนหลับตาหลับตาเร็วหลับตาเร็วช่วยกันอธิษฐานเร็วให้ต้นผักกาดโตขึ้นเร็วใครไม่หลับตาหลับตา โอ้ย
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เจ้าหัวผักกาดยักษ์ก็ค่อยๆโผล่พ้นดินออกมาใครไม่เชื่อลืมตาดูเลย อุ้ย ว้าวเห็นไหมคะ
เป็นหัวผักกาดต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ยน่ากินมากๆเลยไหนใครชอบกินผักบ้าง
ตึง
โอ้ยกินผักเยอะแยะเลยเหรอ
โอ้ยเอากินผักด้วย
ไหนไหนไหนใครชอบกินผักอะไร
ผักอะไรคะผักอะไร
ผักประกาศ
ผักกาดโอ้
ผักกาดโอ้
ไม่รู้จริงหรือเปล่าอ่ะคนนี้ล่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งด้วยมีหน้าละตาหวานนะ
โอ้ชอบกินผักบุ้งตาจะได้สวยๆใช่ชอบกินผักอะไรคะ
คะน้า
อุ้ยน้องเขาทำชอบกินคะน้าด้วยเก่งมากๆเลย
คะน้าจริงเหรอพี่แพรไม่ชอบกินเลย
ชอบกินผักอะไรเอ่ย
ไม่กิน
ไม่ชอบกินผักใครชอบกินผักอีก
ผักกระเฉด
นี่ผักกระเฉด
ผักกระเฉ ดหนูชอบกินผักอะไรคะ
ผักบรอกโคลี
บรอกโคลีด้วยใครหนูชอบกินผักอะไรเอ่ย
นี่ผักบรอกโคลี
แครอท
แครอท
แครอทแล้วหนูล่ะครับ
บรอกโคลี
โอ้ยชอบกินบรอกโคลี
บรอกโคลีเหมือนกันเลย โอ้เด็กๆที่นี่ชอบกินผักกันเกือบทุกคนเลย
ล่ะเด็กๆ ใช่แล้ว
นะส่วนใหญ่ของเราที่นี่ชอบกินผักกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาช่วยกันขุดต้นหัวผักกาดยักษ์นี้ขึ้นมากันดีกว่าดีไหมดีไหมพี่ปัด
ดีไหมคะ
ในฐานะที่ตัวโตที่สุด
ได้เลยเดี๋ยวพี่ปัดจะนำทีม ถอนขึ้นมาเองขุดขึ้นมาเอง
เดี๋ยวพี่ปัดจะเป็นคนเสียสละจะเป็นคนดึงออกมาเอง
ใช่แต่เด็กๆเนี่ยจะต้องช่วยกันพร้อมใจพูดว่า
ช่วยกันส่งสัญญาณ
หุยเล่หุยฮึบอย่างนี้นะโอเคไหมคะพูดพร้อมกันเป็นกำลังใจให้พี่ปัดนะ
เอาละ เดี๋ยวพี่แพรจะให้สัญญาณนับ1 ถึง 3แล้วหุยเล่หุยพร้อมกันนะ
1 2 3
1 2 3 หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบโอ๊ย
โอ้ ย
ไม่ออกอ่ะ
พี่ปัด ดึงไม่ขึ้นนะเด็กๆทำยังไงดีอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ เป็น
อุ้ยมีคนจะช่วยพี่ปัดด้วยน่ารักมากๆเลยงั้นมาต่อหลังพี่ปัดเลย
ช่วย มีคนช่วยพี่ปัด อย่างนี้ต้องดึงออกแน่ๆเลย
มา ต่อหลังพี่ปัดเลยครับยืนลุกขึ้นเลย
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว ต่อหลังพี่ปัดเลย อ้าว หลับไปซะแล้วคนจะช่วย <laughs>
เกาะหลังพี่ปัดเลย เกาะอย่างนี้เลยแล้วช่วยพี่ปัดดึงนะโอเคนะเพื่อนๆที่เหลือส่งสัญญาณนะคะ
เอาล่ะมีคน ฮีโร่ของเรามาช่วยแล้ว
เอานะ
เอาแล้วนะ
หนึ่งสองสามเอาหุย
หนึ่งสองสาม หุยเล่หุยฮึบ
เล่ หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบอาย
พี่ปัดรู้แล้วล่ะดึงไม่ออกเพราะว่าน้องๆอ่ะ
ไม่
ไม่มีใครให้สัญญาณช่วยเลยก็เลย ดึงไม่เป็นจังหวะเดียวกันอ่ะ
ถึงว่าล่ะเราถึงเอาจะอย่าทิ้งกันสิ ถึงว่าล่ะถึงเราถึงดึงไม่ออกสักทีใช่ไหมครับ อย่างนี้ต้องให้เพื่อนๆช่วยใช่ไหมครับ
ใช่เห็นไหม
ใช่เลยเด็กๆพูดพร้อมกันนะโอเคไหมคราวหน้าสัญญานะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อาจจะออกก็ได้นะคราวนี้แล้ว
โอเคนะคะเอาใหม่ หนึ่งสองสามเอ้าหุยเล่หุยอึบหุยเล่หุยอึบหุยเล่หุยอึบอุ้ย ดูสิออกมานิดนึงแล้ว
ออกมานิดนึงแล้ว โห
เก่งมากๆอย่าเพิ่งหนีพี่ปัดไปเกาะพี่ปัดไว้ก่อนดีกว่า
เหนื่อย สองคนสงสัยจะไม่ไหวแน่เลยพี่ปัด
ใช่เราต้องหาเพื่อนช่วยอีกคนโอเคไหมครับ
ใครจะออกมาช่วยพี่ปัดกับเพื่อน
ใครนะ
ใครดีใครดีโอ้ออกมาแล้วคนเก่งของเรา
มาเล ย ออกมาเลยครับมาต่อหลังเพื่อนเลยจับหลังพี่ปัดไว้
จับมา
ให้เพื่อนๆเกาะหลังนะทีนี้เรามีกัน3คนแล้วรับรองออกแน่ๆเพื่อนๆที่นั่งอยู่ก็อย่าลืม
อย่าลืมเชียร์เหมือนเดิม
โอเคนะ
เอาละให้จังหวะ
หนึ่ง สอง
สอง
สามเอ้าหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบว้าวมาดูอะไรนี่แล้ว หัวผักกาดออก เห็นไหมคะเด็กๆขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วแต่ว่ายังออกไม่หมดเหมือนเดิมอ่ะทำยังไงดีอ่ะ ให้เพื่อนมาช่วยอีกดีไหมครับ เอ๊ไม่รู้ว่าสาวๆที่นี่
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ได้แล้วมาต่อหลังเลย
สงสัยคราวนี้จะออกแน่เลย
โอเคนะ
ไหนลองดูซิลองดูซิ
อ้าวจับแน่นๆนะคะหนึ่งสองสามอ้าว
หนึ่งสองสามอ้าว
หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบว้า
หมดแล้วพี่ปัด
ว ดูสิเด็กๆเกือบแล้วออกมาอีกเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สุดอยู่ดีให้ใครมาช่วยอีกดีนะเอามาเลยลุกขึ้นมาเลย
เกือบแล้ว
น่ารักมากๆ
โอ้ ย
มาเลยครับ อ้าว
อ้าวไม่กล้า
<laughs> โอเคนะเอาละ เริ่มหนึ่งสองสามเอ้าหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยอุ้ยว้าว
หนึ่งสองสาม
ออกมา
ในที่สุด เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเด็กๆใครเหนื่อยบ้าง
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
หนูก็เหนื่อยนี่
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
ใช่แล้วแต่ว่าเราก็ได้หัวผักกาดยักษ์แล้วโอ้โห
หัวผักกาดยักษ์ขึ้นมาแล้ว ใช่แล้วเพราะว่าน้องๆทุกคนออกมาช่วยแล้วก็ให้จังหวะกันโอ้ยเป็นทีมเดียวกันมากเลย
ใช่แล้วเราได้หัวผักกาดแล้วเราทำอะไรดีอ่ะเด็กน้องๆทุกคนปรบมือให้
ตัวเองด้วย
ผู้ช่วยเหลือพี่ปัดหน่อยแล้วอ่ะไปนั่งเลย
ใช่แล้วทุกคนมีส่วนช่วยเหลือกันทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้พี่แพรเพราะว่าหัวผักกาดเนี่ยใหญ่มากๆเลยเราต้องมาทำอะไรกับมันสักอย่างแล้วล่ะ
เราจะ ทำยังไงดีล่ะทำยังไงถึงจะแบ่งกันได้ทั่วถึงแล้วเนี่ย
ทำยังไงดี
ไหนไหนใครช่วยออกความคิดเห็นหน่อยซิทำอะไรดีเอาหัวผักกาดไปทำอะไรดี
เอาไปทำกับข้าว
ใครคิดออกบ้าง ยกมือขึ้น
เอ๊จะเอาหัวผักกาดยักษ์ไปทำอะไรได้มั่งนะ
มี
เอาไปทำอะไรนะคะ
อะไรนะ
เอาไปต้ม
โอ้เอาไปต้มทำซุปใช่ไหมพี่แพร
เอาไปต้ม อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยเนี่ยดีนะเนี่ยที่มีคนช่วยบอกไม่งั้นคิดไม่ออก
เอา ใช่แล้วเอ๊แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็มีแค่หม้อ
ต้มซุปดีกว่า
ใช่ไหมพี่แพรมีแค่หม้อ
มีแค่หม้อกับน้ำอ่ะ
แล้วก็น้ำแล้วก็หัวผักกาด
แล้วก็มีหัวผักกาดยักษ์อีกแค่เดียวเองทำยังไงดีนะเนี่ยซุปของเราถึงจะอร่อยอ่ะ
บ้านใครมีน้ำปลาบ้านใครมีเครื่องปรุงอะไรเนี่ยคงต้องขอแรงน้องๆช่วยกันใส่แล้วล่ะ
งั้นขอแบ่งทีละคนไหนใครมีอะไรบ้าง มีอะไรเอ่ย
ซุปใส่อะไรบ้างนะ
ไหนใครเอ่ยคนแรก
มี
ไหนใครจะแบ่งอะไรคะ อ้าว
หนูแบ่งอะไรดี